โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับที่นอนเตียงเดี่ยว สามจุดห้า ฟุต ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นโสดหรือยังไม่มีครอบครัว หรือกำลังจะหาที่นอนขนาดเล็กให้ลูกให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย วันนี้ผมเอาข้อมูลที่นอนเตียงเดี่ยว สามจุดห้า ฟุตมาฝากครับ เพราะในปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด ที่นอนเตียงเดี่ยว สามจุดห้า ฟุต ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่นอนเตียงเดี่ยวยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆและในปัจจุบันที่นอนเตียงเดี่ยว สามจุดห้า ฟุต มีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับที่นอนเตียงเดี่ยวที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ สิบ นีนมอ ที่นอนยางพารา รุ่นประหยัด ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา สาม นิ้ว ครับ เป็นที่นอนอีกรุ่นที่ราคาไม่แพง ขายดี หลายคนนิยมมาก สามารถใช้เป็นที่นอนหลัก หรือจะเป็น topper ปูนอนก็ได้ หรือจะใช้เป็นที่นอนปิกนิกพกพาก็สะดวก รองรับสรีระได้ดี นอนสบาย ผ้านุ่ม ช่วยกันไรฝุ่น ผ้าหุ้มเบาะสวยงามและมีช่องระบายอากาศ ช่วยให้นอนสบายยิ่งขึ้น ให้ความแน่น รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม ไม่ยุบเป็นแอ่ง ลดอาการปวดหลัง ใครที่ชอบที่นอนยางพาราหนาไม่มาก สามารถม้วนเก็บได้ จัดรุ่นนี้ไป ไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท อันดับ เก้า โฮมเบส ที่นอนยาง พี อี หุ้มผ้านอกกันไรฝุ่น รุ่นรีเซต ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา หก นิ้ว เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ มีความนุ่มและแน่นพอดี เป็นที่นอนยาง พี อี หุ้มผ้านอกกันไรฝุ่น ในส่วนของยาง พี อี หรือยางสังเคราะห์ ให้คุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ทำความสะอาดได้ง่าย หนาแน่น น้ำหนักเบา และยังมีราคาย่อมเยาอีกด้วย มาพร้อมกับหมอนที่นุ่มสบาย นอนแล้วไม่ปวดหลัง รับสรีระได้ดี น้ำหนักเบาและเคลื่อนย้ายสะดวก นับเป็นที่นอนที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกรุ่นหนึ่งครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ แปด แอดแมน ที่นอนสปริง นุ่มเด้ง เสริมโฟมทรงคลื่น ออกแบบพิเศษ รุ่นเบควัน ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา แปด นิ้ว ครับ หลับไปพร้อมกับความสนุก ด้วยที่นอนในฝัน คุณภาพชั้นเยี่ยมที่รวมไว้ในที่เดียว เป็นที่นอนนวัตกรรมเทคโนโลยีที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพที่มีสปริงอัจฉริยะ ผสานโฟมพิเศษทรงคลื่น เป็นที่นอนสไตล์สแกนดิเนเวียน พร้อมให้ความอบอุ่นเหมือนได้พักตากอากาศตลอดเวลา สัมผัสนุ่มแน่นอย่างดี กระจายน้ำหนักลดแรงกดทับ ระบายอากาศได้ดี ผ่อนคลายเย็นสบาย แข็งแรงทนทาน สปริงไม่พังง่าย อายุการใช้งานเกิน สิบ ปีครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Lotus รุ่น Intel หนึ่ง ที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา แปด นิ้ว ครับ ถ้าพูดถึงที่นอนโลตัส หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี มีประวัติยาวนาน หลายคนไว้วางใจ โดยรุ่นนี้เป็นที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศเบลเยียม สบายทุกครั้งที่สัมผัส แก้ปวดหลัง นวัตกรรมออกแบบให้ที่นอนแบบไร้ขอบ เพื่อให้ทุกสัมผัสของการพักผ่อนราบรื่น เย็นสบายไม่ร้อนหลัง ระบายอากาศได้ดี ด้วยเทคโนโลยีพิเศษ ที่เย็นกว่าที่นอนทั่วไปถึง สอง เท่า ปราศจากเชื้อโรคและไรฝุ่น สัมผัสนุ่มด้วยผ้าคอตตอนเน็ต เคลือบสารธรรมชาติ อ่อนโยนต่อผิวพรรณ สลายแรงกดทับ หลับสบายจนถึงเช้าครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท อันดับ หก Morning Sleep ที่นอน Pocket Spring Double Premium Memory Foam รุ่น Hybrid Pro Max ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา สิบ นิ้ว ครับ เป็นที่นอนที่เสริมความนุ่มสบายขั้นสูงสุด ด้วยยูโรท็อปที่มีการบุโฟมนวลนุ่มเข้าไป เพื่อให้สัมผัสการนอนที่สบายขั้นสุด และยังมาพร้อมกับเมมโมรี่โฟมถึง สอง ส่วน คือส่วนที่รองรับช่วงหลังช่วงล่างและเอว โดยเฉพาะเติมเต็มให้โค้งเอวได้รับการรองรับ ร่วมกับชั้นเมมโมรี่โฟม รองรับกระดูกและกล้ามเนื้อของคุณ ทุกส่วนของร่างกาย ทำให้หลับสบายถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ คลายความกังวล ความเมื่อยล้า ตื่นมาไม่มีอาการปวดหลังครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ ห้า สยามลาเทค ที่นอนยางพารารุ่น Original ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา สาม นิ้ว ครับที่นอนรุ่นนี้เป็นที่นอนยางพาราที่มีความหนาไม่มาก สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็น topper ปูบนที่นอนอีกที หรือจะใช้เป็นที่นอนหลักก็ได้ และยังสามารถใช้เป็นที่นอนปิกนิกได้อีกด้วย ที่นอนผลิตจากน้ำยางธรรมชาติระดับพรีเมียม โอบรับกับรูปร่าง อันเป็นเอกลักษณ์ของร่างกาย ช่วยลดแรงกดทับและช่วยให้หลับสบายตลอดคืน สามารถระบายอากาศได้ดี ช่วยให้การไหลเวียนของอากาศและควบคุมอุณหภูมิดีเยี่ยม ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น มีความทนทานสูง ดูแลรักษาง่าย และปราศจากสารเคมีและสารพิษที่เป็นอันตรายอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท อันดับ สี่ ไมดัส ที่นอนรุ่นแลมคอลเลกชันสปริงไฮบริดเสริมโฟม ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา เก้า นิ้ว ครับ เป็นอีกแบรนด์ที่มีชื่อเสียง หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี โดดเด่นในเรื่องคุณภาพการใช้งาน ใช้สปริงอัจฉริยะทนทานและแน่นเป็นพิเศษ รองรับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยม จัดเต็มด้วยวัสดุคุณภาพถึง เจ็ด ชั้น เสริมด้วยโฟม เอส ลาเทค แน่นนุ่ม โอบรับสรีระทุกสัดส่วน มาพร้อมกับผ้าหุ้มระบายอากาศให้คุณหลับอย่างเย็นสบาย สัมผัสนุ่ม แน่น โดยออกแบบมาตามหลักสรีระศาสตร์ครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท อันดับ สาม Dunlopillo ที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแกรนเฟอร์มา ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา สาม นิ้ว ครับ เป็นแบรนด์ดังที่โดดเด่นในเรื่องที่นอนมาอย่างยาวนาน หลายคนมั่นใจในชื่อเสียง ผลิตจากยางพารานำเข้าจากประเทศเบลเยียม รองรับสรีระกระจายน้ำหนักลดอาการปวดหลัง ใช้งานเป็น topper เสริมความนุ่มสบายเมื่อวางบนที่นอน ใช้ปูวางพื้นใช้งานได้อเนกประสงค์ หรือจะใช้เป็นที่นอนหลักก็ยังได้ สามารถพับหรือม้วนได้ง่ายต่อการจัดเก็บ ป้องกันไรฝุ่นและปราศจากสารพิษ ใครที่ชอบที่นอนแบรนด์ดีแบรนด์ดังมาตรฐานสากล จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท อันดับ สอง นูตที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่น Sunny Evo ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา หก นิ้ว ครับ แบรนด์นี้โดดเด่นในเรื่องของยอดขายที่ขายดีมากๆ คุณภาพสูง หลายคนไว้วางใจ เป็นที่นอนยางพาราธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสานวัสดุเทคโนโลยีเพื่อปรับสมดุลการนอน และมีชั้นวัสดุคุณภาพถึง ห้า ชั้น ช่วยรองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม ลดอาการปวดหลัง ออกแบบมาถูกต้องตามหลักสรีระศาสตร์ ลดอาการปวดเมื่อยหลังจากการตื่นนอน ระบายอากาศได้ดี ทำให้ไม่สะสมความร้อน ผ้าคลุมที่นอนสัมผัสนุ่มไม่ระคายเคืองผิว มีความทนทานไม่ขาดง่าย ช่วยป้องกันไรฝุ่นและลดอาการภูมิแพ้อีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย อยเก้าสิบ บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ SOLOMON ที่นอนสปริง เสริมเฟลตรุ่น Cornflakes ขนาด สามจุดห้า ฟุต หนา เก้า นิ้ว ครับเป็นแบรนด์ดังยอดขายสูง มีความเป็นมาอย่างยาวนาน หลายคนไว้วางใจ และมั่นใจในคุณภาพ ผสานวัสดุพรีเมียมถึง หก ชั้น เพื่อการพักผ่อนอย่างลงตัว ใช้สปริงเกรดนำเข้า ให้ความเด้งพอดี รองรับน้ำหนักได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ กิโล มีระบบกระจายน้ำหนัก ช่วยให้นอนแล้วไม่ถูกกดทับตามตัว มีเทคโนโลยีพิเศษช่วยให้ที่นอนถ่ายเทความร้อนและระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้น มาพร้อมสารเคลือบที่นอนเพื่อช่วยป้องกันไรฝุ่นและสิ่งกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ สะดวกในการจัดส่งได้ทุกที่ด้วยระบบอัดสูญญากาศครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google เท็น
ครับเป็นไงบ้างครับกับข้อมูลเตียงเดี่ยว สามจุดห้า ฟุตที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆนอนที่นอนเตียงเดี่ยวอยู่หรือเปล่าครับ หรือกำลังจะซื้อที่นอนเตียงเดี่ยวยี่ห้ออะไรอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับที่นอนเตียงเดี่ยวที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไป